พระสมเด็จ เมื่อมีการสร้าง หลายช่าง หลายยุค หลายวาระ หลายเนื้อหลายพิมพ์ สิ่งที่เราจะเห็นก็คือ ความแตกต่างของพระแต่ละองค์ อย่างเช่นพระองค์นี้เห็นไหมครับ พระสมเด็จโดยทั่วไปเส้นซุ้มจะหนาใหญ่เป็นหวายผ่าซีก แต่เส้นซุ้มองค์นี้เห็นไหมครับ เรียวเล็ก เห็นไหมครับ นี่ครับ ลักษณะแบบนี้ บางท่านไปเจอก็จะบอกว่าเป็นพระเก๊เพราะ เส้นซุ้มไม่ใหญ่ แต่ พิมพ์นี้เขาเรียกว่าซุ้มเส้นลวดเห็นไหมครับ นี่ครับ เราอย่าเพิ่งไปตัดสินพระแค่ภายนอกว่า อ่าเส้นซุ้มเล็กเป็นพระเก๊ไม่ใช่นะครับนะเหนือสิ่งอื่นใดให้เรามองหาความแท้ใน องค์พระ ความแท้ในองค์พระคืออะไร น้ำมันตังอิ้ว เม็ดมวลสาร เนื้อเห็นไหมครับ เนื้อเขาจะออกลักษณะเนื้อเน่าเนื้อ แก่ ผงน้ำมัน เห็นไหมครับคราบน้ำมันตังอิ้ว เห็นไหมครับ ความคมชัด เห็นไหมครับองค์นี้ชัดมากติดกระทั่งลำคอ เห็นไหมครับพระพักพระเกศเกศแหลมคมพระพักไข่จิ้งจก เห็นไหมครับ เราดูตรงนี้ ก็ เอาละเข้าโอกาส เป็นพระแท้ ถ้าเรายังไม่มั่นใจเราไปดูด้านหลังกันครับ พระองค์นี้แปลกตั้งแต่ด้านหน้าแล้วเห็นไหมครับพอมาด้านหลังก็แปลกเข้าไปอีกเพราะ เราไม่เคยเจอด้านหลังมีรูปเจดีย์ เจดีย์แบบนี้บางท่านก็บอกเจดีย์เอียงบางท่านก็บอกเจดีย์นอน แต่เนื้อสิ่งอื่นใดเขามีเม็ดมวลสารเม็ดมวลสารเห็นไหมครับ เม็ดมวลสารลอยผุลอยก่อนลอยผุลอยก่อนลอยผุลอยก่อน เห็นไหมครับแบบนี้เขาเรียกว่าพระสมเด็จหลังเจดีย์ เห็นไหมครับนี่แหละครับคือสิ่งที่ความแปลกและแตกต่างของพระองค์นี้ แล้วพระแบบนี้จะมีโอกาสเป็นพระแท้หรือเปล่าเราก็มาลงกล้องส่องหาความเป็นพระแท้กันครับ พอเราลงกล้องเห็นไหมครับสิ่งที่เราจะเห็น บนพระพักตร์ก็คือ หลุมเห็นไหมครับเม็ดมวลสารเห็นไหมครับเม็ดมวลสารที่อยู่ในเนื้อพระเห็นไหมครับนี่ครับเม็ดดำเห็นไหมครับเม็ดขาวๆนี่ครับที่ฝังอยู่ในเนื้อพระเห็นไหมครับ แล้วพระองค์นี้ ที่เขาเรียกว่าเนื้อเน่าเนื้อเน่าเพราะเป็นพระที่ ใส่น้ำมันตังอิ้วเยอะเห็นไหมครับน้ำมันตังอิ้วผุดขึ้นมา เห็นไหมครับนี่ครับเขาจะเป็นคราบน้ำตาลน้ำตาลพระองค์นี้เห็นไหมครับ ลำคอติดชัดเจนมากเห็นไหมครับนี่ครับพอเราเลื่อนมาเลื่อนมาสิ่งที่เราจะเห็นก็คือ เห็นไหมครับความ หนึบนุ่มฉ่ำนวลมวลสาร เห็นไหมครับ นี่ครับในสิ่งแบบนี้ พระเก๊ ทำไม่ได้เห็นไหมครับ สิ่งหนึ่ง ที่พระเก๊ จะไม่ทำก็คือ พระที่ไม่มีความสวยงาม อย่างพระองค์นี้เห็นไหมครับ แขนฝั่งนี้หนาใหญ่ มือหนาใหญ่ แต่ พอมาด้านนี้ จะ มองเห็นว่าแขนจะเล็กๆเห็นไหมครับ จริงๆแล้วแขนก็ไม่เล็กแต่เขาจะมีก้อนมวลสารอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับมีก้อนมวลสารอยู่ตรงนี้ พระเก๊ทำไม่ได้ครับแบบนี้เห็นไหมครับ นี่คือธรรมชาติของพระ ที่เขาสร้างมาเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาเขาไม่ได้สร้างมาขาย เห็นไหมครับจำไว้เลยนะครับนะเห็นไหมครับ นี่ครับ พระเก๊เขาจะไม่ทำแบบนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับในความเป็นพระแท้ไม่ว่าจะมองตรงไหน จะมีเม็ดมวลสารที่ฝังอยู่ในองค์พระเพราะพระอยู่ในครกเดียวกัน เห็นไหมครับเนื้อนี้จะเป็นเนื้อ เขาเรียกว่าเนื้อขนมเทียนเนื้อขนมเข่งเนื้อแก่ปูนเปลือกหอยเนื้ออะไรก็แล้วแต่ แต่ที่เขาจะเห็นก็คือเห็นไหมครับ มวลสารเห็นไหมครับเม็ดสีดำเม็ด ขาวๆเล็กๆคราบตังอิ้วเห็นไหมครับ สี ออกน้ำตาลน้ำตาลออกน้ำตาลน้ำตาลออกสีดำ เห็นไหมครับแม้แต่กระทั่งคราบตังอิ้ว เห็นไหมครับ เห็นไหมครับในส่วนที่ คราบน้ำมันตังอิ้ว ขึ้นหนาๆสีเขาก็จะเข้ม ออกเป็นสีน้ำตาลเข้ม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  เห็นไหมครับเนื้อสิ่งอื่นใด ทุกจุดในองค์พระจะมีมวลสารเห็นไหมครับตรงนี้เป็นสีน้ำตาลกลางๆตรงนี้เป็นสีน้ำตาลเข้มๆตรงนี้เป็นสีน้ำตาลจางๆนี่คือธรรมชาติของการผุดขึ้นมาของน้ำมันตังอิ้วขึ้นมาปกคลุมเนื้อพระเพื่อรักษา องค์พระ ในพระแท้เขาจะมีความเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติเขาก็จะทิ้งหลักฐานไว้ให้เราศึกษาให้เราดูในความเป็นพระแท้ เห็นไหมครับการปริการ แยกเห็นไหมครับนี่ครับเม็ดแดงเม็ดมวลสารคราบตังอิ้ว เห็นไหมครับพระองค์นี้ ไม่ว่าจะดูตรงไหนก็จะมีแต่คราบน้ำมันตังอิ้วนี่แหละครับที่เขาเรียกว่าพระ เนื้อ แก่ปูนแก่ผงแก่น้ำมันตังอิ้ว หรือว่า เนื้อเน่าเห็นไหมครับ ที่เขาใส่น้ำมันตังอิ้วเยอะ ก็เพื่อรักษาเนื้อพระเพราะเวลาพระผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านร้อนผ่านหนาว พระพอเวลาผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านร้อนผ่านหนาวเป็นเวลาร้อยห้าสิบปีร้อยหกสิบปี น้ำมันที่มีอยู่ในองค์พระเขาก็จะดันขึ้นมา เห็นไหมครับดันขึ้นมาสีเขาก็จะสีจางสีเข้มสีจางสีเข้มสีจางสีเข้ม เห็นไหมครับบนเส้นซุ้มเราก็เห็นเม็ดมวลสาร เห็นไหมครับในความเป็นพระแท้ เห็นไหมครับไม่ว่าเราจะดู ตรงไหน เราก็จะเห็นหลักฐาน เห็นไหมครับ ตรงนี้ อาจจะเป็นเม็ดมวลสารขนาดใหญ่แล้ว เขายุบเขาหดเขาเหี่ยวพอยุบหดเหี่ยวสิ่งที่เขาจะเกิดก็คือเห็นไหมครับ ปาก ของเม็ดมวลสาร เห็นไหมครับ นี่ครับพอเขาหดเขาเหี่ยวเม็ดนี้เขาก็จะยุบลงไปแต่ตรงนี้เขาไม่ยุบเขาก็จะคงสภาพเอาไว้ เห็นไหมครับนี่ครับคือสิ่งที่พระเก๊ทำไม่ได้เห็นไหมครับเขาจะเป็นหลุมลึกๆเห็นไหมครับเขาจะมีความนุ่มนวลเขาจะไม่หยาบกระด้างเหี่ยวจะไม่มีความเหี่ยวความแห้งแต่อันนี้เห็นไหมครับ มีครบทุกอย่าง เห็นไหมครับถ้าเราไปเจอแบบนี้ นี่แหละครับคือสิ่งที่มีในพระแท้เห็นไหมครับพอมีการหดเหี่ยวเขาก็จะยุบพอยุบเขาก็จะเกิดปากหลุม แล้วในหลุมเขาก็จะมีคราบสกปรก เห็นไหมครับจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ใช้ดูพระแท้ได้ เห็นไหมครับนี่ครับเราดูตรงนี้เราจำไว้เลยนะครับนะ ในความเป็นพระแท้เห็นไหมครับ หัวเข่า จะนูนหนาใหญ่ ฐานชั้นที่สองฐานชั้นที่สามจะนูนหนาใหญ่ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือมีเม็ดมวลสารเห็นไหมครับคราบตั้งอิ้ว ที่มีสีเข้มสีจางสีเข้มสีจาง แต่พระองค์นี้ เส้นซุ้มเล็กเห็นไหมครับ เรามักจะไม่ค่อยเจอ พระที่มีเส้นซุ้มเล็กๆแบบนี้ เรามักจะไม่ค่อยเจอพอเราไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเห็น เราจะตัดสินว่าเป็นพระเก๊ ไม่ใช่นะครับนะให้เราดูองค์ประกอบหลายๆอย่างเห็นไหมครับคราบตั้งอิ้วเนื้อเน่า ความคมชัดลึกเห็นไหมครับการผุการกร่อนการอะไรต่างๆนี่ครับเราจะต้องดูทุกๆอย่าง เราอย่าไปดูแค่เส้นซุ้ม แล้วตัดสินว่าเป็น พระเก๊ไม่ได้นะครับนะแล้วเราจะพลาดของดีครับผม สิ่งที่เราจะเจอในพระแท้ก็คือมวลสารเห็นไหมครับ มวลสารในพระองค์นี้เยอะมาก เห็นไหมครับเม็ดแดงที่ฝังอยู่ใน เม็ดดำเม็ดดำ มวลสารเม็ดดำ หลุมมีการผุการก่อนในหลุมมีคราบ มีการงอกของปูนดิบเห็นไหมครับเม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆๆๆๆๆๆนี่เห็นไหมครับ นี่ครับ สิ่งที่พระเก๊ไม่มีนะครับนะ นี่ก็คือมวลสารอีกอันหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าเป็นก้านธูปหรือ เป็นโลหะ ถ้าเป็นโลหะก็อาจจะเป็นเหล็กไหลเหล็กน้ำพีเห็นไหมครับเม็ดมวลสาร เม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆๆๆๆๆๆๆนี่เห็นไหมครับนี่ครับเห็นไหมครับ พระเก๊ไม่มีนะครับนะแบบนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ในหลุมจะมีการงอกของปูนดิบ เห็นไหมครับเม็ดปูนดิบที่โผล่ขึ้นมาเห็นไหมครับสองสามเม็ดสี่เม็ดเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ครับสิ่งเหล่านี้พระเก๊ทำไม่ได้นะครับนะ เห็นไหมครับ ในพระแท้เขาจะมีการผุ การกร่อนการยุ่ยการสลาย เห็นไหมครับมองลึกๆลงไปเราก็เห็นการงอกปูนดิบเห็นไหมครับเป็นหลุม มวลสารสีดำ มวลสารสีแดง เม็ดมวลสารผงพุทธคุณ เห็นไหมครับมีครบทุกอย่างเลยนะครับ การที่เราจะบอกว่าพระเป็นพระแท้ เราจะต้องมีหลักฐานเห็นไหมครับหลักฐานในการที่บ่งบอกถึงความเป็นพระแท้คือ การผุการกร่อนการ ยุบการแยกการเหี่ยวการย่น เห็นไหมครับ นี่ครับ ลักษณะแบบนี้เกิดจากมวลสารที่ผสมลงไปในองค์พระ แล้วการเวลาผ่านไปนานไปนานไปนานไปเขาก็จะเกิด หลักฐานขึ้นมาแต่ถ้าเป็นพระเก๊ล่ะพระเก๊ไม่มีแบบนี้เพราะพระเก๊ไม่มีส่วนผสมอะไรเลยนอกจากปูนดิบผสมกาววิทยาศาสตร์ถ้าอยากจะให้พระเก่าก็ไป พ่นสีไปหมักขี้โคลนไปทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้ดูเหมือนพระเก่า ถ้าเรามาเจอหลุมโพรง ลึกๆแบบนี้ นี่ครับตัดสินใจได้เลยว่าเป็นพระแท้ล้านเปอร์เซ็นต์เพราะ เขาจะมี เหี่ยวยุบ ย่อยสลายเห็นไหมครับพระเก๊เขาจะ ไม่เป็นแบบนี้ เห็นไหมครับการดูพระผมถึงได้บอกว่าพระยายามดูพระที่มีเนื้อที่สะอาดสะอาดเราอย่าไปดูพระที่มีความสกปรก เพราะพระที่มีความสกปรกเขาจะแต่งตบตาเราไม่ให้เราเห็นเนื้อหามวลสารแต่พระองค์นี้เห็นไหมครับ เราดูมาหลายๆจุดยิ่งเราไปเจอจุดนี้ จุดนี้ส่วนมากเราจะเจอในขอบข้างแต่อันนี้เจอในด้านหลัง เห็นไหมครับเรามองลึกๆลงไปเห็นไหมครับเม็ดมวลสารเม็ดมวลสารเห็นไหมครับคราบสกปรกเม็ดมวลสารการงอกปูนดิบนี่แหละครับหลุมนี้โพรงนี้คือ เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นการบ่งบอกถึงความเป็นพระแท้ครับผม เห็นไหมครับมวลสารเม็ดใหญ่ๆเห็นไหมครับอันนี้คือเนื้อพระอันนี้คือมวลสารอันนี้คือมวลสาร เห็นไหมครับอันนี้คือคราบสกปรกอันนี้คือเม็ดมวลสารสีดำ เห็นไหมครับทุกจุดทุกที่ จะ ไม่เหมือนกันเห็นไหมครับแต่ถ้าเป็นพระเก๊ ถ้าเป็นมวลสารกับมวลสารเป็นกระจุกถ้าสีดำกับดำทั้งองค์แบบนั้น ถอยห่างๆนะครับนะ เห็นไหมครับไม่ว่าจะดูจุดไหน เขาก็จะทิ้งหลักฐานไว้ให้เราเห็นไหมครับเม็ดมวลสาร เม็ดมวลสารขนาดใหญ่เม็ดดำ เห็นไหมครับ ในร่องรอย ของการปริการอ้า เห็นไหมครับจะมีคราบสกปรก เห็นไหมครับ พระแบบนี้จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเพราะพระผ่านกาลเวลาเกือบสองร้อยปี พระผ่านกาลเวลาเกือบสองร้อยปี สิ่งที่จะมีก็คือ หลักฐานนี่แหละครับที่ผมพูดไปพูดมาย้ำไปย้ำมาก็คือ อยากจะให้ทุกๆท่านที่เข้ามาดูคลิป แล้วดูพระเป็น เห็นไหมครับ เราจะไม่มีโอกาสได้มาเจอคลิปแบบนี้บ่อยๆเพราะ ทุกวันนี้เขาจะไม่มาบอกมา ทำคลิปให้เราดูพระเพราะ เขาจะมีหน้าที่ขายอย่างเดียวครับผม พระองค์นี้เป็นพระที่ไม่ได้ตัดขอบข้าง เห็นไหมครับพอเป็นพระไม่ตัดขอบข้าง ก็จะไม่ค่อยมีอะไรให้เราได้ดูเยอะแต่ก็ยังมีเห็นไหมครับ รอยปริรอยอ้าพอรอยปริรอยอ้าเขาก็จะเป็นหลุมเห็นไหมครับเป็นหลุมลึกๆเป็นหลุมลึกๆเม็ดมวลสารสีดำเห็นไหมครับการยุบการอะไรต่างๆเห็นไหมครับ พอพระ ไม่ตัดขอบข้างเราก็จะเห็นด้านหลังเห็นไหมครับจะเป็นเส้นคมๆเห็นไหมครับ ยิ่งเรามาเจอแบบนี้ นี่ครับ ทีเด็ดของพระสมเด็จถ้าเราไปเจอแบบนี้คือพระแท้แน่นอนเพราะนี่คือ มวลสารของ ไม้อาจจะเป็นเกสรดอกไม้เห็นไหมครับเกสรดอกไม้เขาจะเหี่ยวแห้งเห็นไหมครับเรามองด้วยตาเปล่าก็รู้เห็นไหมครับนี่ครับ พระแบบนี้ พระเก๋ไม่มี เห็นไหมครับในความเป็นพระแท้เราดูไปดูมาเราก็จะเจอหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในองค์พระ อันนี้คือ ขอบด้านบนเห็นไหมครับ ก็เป็นเม็ดมวลสารเม็ดขนาดใหญ่เห็นไหมครับ ข้างเม็ดมวลสารก็จะเป็นหลุมเป็นโพรงลึกๆเห็นไหมครับอย่างที่ผม ได้ชี้ให้ดูไป สองสาม จุดในพระองค์นี้เพราะหลุมโพรงแบบนี้เกิดจากการหดเหี่ยวแห้งละเหย ของเนื้อพระของน้ำมันตังอิ้วของธรรมชาติพระเก๊ทำไม่ได้เห็นไหมครับเราเจอแบบนี้ ก็สามารถนำไปประกอบว่าเป็นพระแท้ได้นะครับนะ นี่แหละครับพระสมเด็จผมมักจะพูดอยู่เสมอว่า อย่าตัดสินแค่เพียงภายนอกคือพอเห็นเส้นซุ้มเส้นเล็กๆแขนเล็กๆเราก็ตีเป็นพระเก๊ เห็นไหมครับแต่จริงๆพระองค์นี้ ถ้าท่านที่มีความชำนาญเขาจะบอกว่าแท้ตาเปล่าเพราะ เขามีมวลสาร มีคราบตังอิ้วเห็นไหมครับมีความคมชัดลึกเห็นไหมครับมีความคมชัดลึกเห็นกระทั่งลำคอพระเกศคมชัดสวยงามเส้นซุ้มเรียวเล็ก เห็นไหมครับพระแบบนี้พระเก๊ไม่ทำเพราะมันขายไม่ได้ครับผม ก็นี่แหละครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันไว้นะครับนะผมก็จะมีพระ แบบนี้แหละครับแปลกๆแตกๆต่างๆมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาเพื่อ ไปสู่ ในการเสาะแสวงหาพระสมเด็จ แท้ๆสวยๆงามๆนะครับนะก็ขอให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับดูรับชม มีแต่ความสุขความเจริญครับผมก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไปโชคดีมีชัยครับผม